มีหลายคนสงสัยและถามอาจารย์คิงถามผมมาเยอะมากครับว่า ถ้าอาจารย์เป็นอาจารย์ของจริงเก่งจริงมีความรู้เหนือคนอื่นจริงๆ ทำไมอาจารย์คิงไม่เปิดตำหนัก รับลูกศิษย์ลูกหารับแขกมาหา ฟังให้ชัดๆนะครับ แล้วก็จำให้ขึ้นใจด้วยคนที่ถามคำถามนี้ฟังให้ชัดๆสาเหตุที่อาจารย์คิงไม่เปิดตำหนัก ให้ลูกศิษย์ลูกหามาหาทำการดูดวงทำพิธีนู่นนี่นั่นเพื่อเอาเงินของเขาอะ ฟังให้ชัดๆนะ อาจารย์คิง ไม่ได้หากิน กับความลำบากของชาวบ้าน ไม่ได้เอาเงินความลำบากเดือดร้อนของชาวบ้านมาเลี้ยงชีพ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่อาจารย์คิงมีเลี้ยงชีพ คือเงินจากการทำงาน ล้านเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คิงไม่เคยมีความคิดว่า จะ เปิดบ้านเปิดตำหนักมาแต่งตัวเป็นอาจารย์นั่งบนโต๊ะรอลูกศิษย์ลูกหามาหา แล้ววันนี้มาสิบคนคนละสองร้อยคนละร้อยเก้าเก้าได้พันสองพัน อาจารย์คิงไม่เคยมีสมองคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นครูบาอาจารย์คน เราเกิดมาเป็นคนทั้งทีจงมีจิตสำเนียกจิตสำนึกที่ดี อาจารย์ที่หาแดกหากินกับเงินที่เป็นเงินความทุกข์ร้อนของ พี่น้องประชาชนหรือความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน เงินจากความเดือดร้อนความเป็นทุกข์ของชาวบ้าน เอามาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอะไรก็ตามแต่ อาจารย์เหล่านี้ ในมุมมองของอาจารย์คิงคือ เป็นผีเปรตสัมภเวสีตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ จงสำเนียกให้ดีนะครับ คนที่มาหาเราไม่ว่าจะมาดูดวงทำพิธีนู่นนี่นั่นต่างๆนั่นคือบุคคลที่เขาเดือดร้อน ทั้งนั้น ไม่มีใครถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมาแก้ดวงตกแก้ดวงซวย อาบน้ำมนต์หรือเสริมดวงชะตาตัวเองหรอก มีแต่คนซวยดวงซวยดวงไม่ดีมีความทุกข์มีความเดือดร้อน เขาจึงมาหาเราเพราะฉะนั้นอาจารย์คิงชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์คือ อาจารย์คิงไม่คิดจะเปิดตำหนัก เพื่อนั่งรอลูกศิษย์ลูกหามาแล้วเอาเงินค่าพานครูค่าขันครู ค่าพิธีค่าอะไรก็ตามแต่ส้นตีนอะไรก็ตามแต่จากชาวบ้านที่มีความทุกข์ร้อนมาเลี้ยงชีพตัวเอง ปู่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์คิงมีเป็นของอาจารย์คิงอาจารย์คิงกราบไหว้ เพียงผู้เดียว เว้นแต่ว่าใครมาเที่ยวบ้านมาหาที่ห้องอะไรเงี้ยอยากจะกราบปู่กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็กราบได้ แต่ถ้าจะให้อาจารย์คิงไปเปิดตำหนักรับดูดวงรับทำพิธีประกอบพิธีในตำหนักตัวเองแต่งตัวเป็นอาจารย์เพื่อให้คนมาหาแล้วเอาค่า พานครูเอาเงินของคนที่มีความทุกข์เอาเงินของคนที่เดือดร้อนมาเลี้ยงชีพตัวเอง นั่นไม่ใช่อาจารย์คิง ชัดเจนครับผมอาจารย์คิงล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้น